โอเคครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับซีรีส์100หลักคิดสู่อิสรภาพทางการเงินนะฮะเข้ามาสู่ EP ที่เดี๋ยวนะผมนับก่อน 16 นะครับก็เป็น หลักการที่ 14 นะครับหลักการนี้เราจะมาพูดถึงแนวเหมือนกับหมอดูหน่อยนะครับหลักการในวันนี้เราจะพูดถึงการจัดการนะครับคำทำนายและข่าวสารอย่างฉลาดนะฮะ วันนี้ค่อนข้างฟังแล้วงงๆมะนะฮะงงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับแน่นอนนะฮะก่อนที่จะเริ่มนะครับ เข้าสู่ เนื้อหาหลักของวันนี้นะครับขอเริ่มต้นด้วยคนคนนี้แล้วกันนะครับคำคมของ คุณจอห์นนี่เดฟนะฮะโอเคไหมจอห์นนี่เดฟนะครับมีคำกล่าวสั้นๆครับนะแปลเป็นไทยได้ประมาณนี้นะครับจอห์นนี่เดฟเขาบอกว่ามีนักทำนายบางคนนะฮะทำนายผมว่าผมจะไร้อนาคตแต่ดูผมตอนนี้สิครับ คือถ้าว่าบอกหมายถึงตอนนี้ที่จอห์นนี่เดฟพูดนี่น่าจะเป็นช่วงที่รุ่งนะฮะก็หมายถึงช่วงที่ กำลังมีเรื่องของ Pirates of Caribbean นะครับโอเคไหมที่เป็นมหากาพย์ดังและโหค่าตัวจอห์นนี่เดฟนี่ถือว่าสูงมากครับถือเป็นดาราคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะครับ ในเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่าจอห์นนี่เดฟเนี่ยเป็นดาราที่ไม่ อาจจะโดนเหมือนดูถูกเนาะแต่ตอนนี้จอห์นนี่เดฟได้เขาเรียกอะไรได้ประกาศนะครับวันนี้หลายคนเองถ้าเป็นดูหนังฮอลลีวูดเนี่ยไม่รู้จักชื่อนี้นี่ถือว่าแปลกนะฮะจอห์นนี่เดฟนะครับก็ ใครดูPirates of the Caribbean นะครับก็จะรู้จักครับแจ็คสเปโร่นั่นเองเนาะเนี่ยคำหมายคุณจอห์นนี่หมายถึงว่าหลายครั้งเองเนี่ยหมอดูนี่นะเขาจะดูไปเรื่อยนะครับแต่ทุกวันนี้ครับมันก็มีบางอย่างครับที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับจะเป็นอะไรนั้นเนี่ยเราลองไปฟังกันดูเนาะลองดูเนื้อหาใช่ครับว่าจะเป็นเหมือนที่คุณจอห์นนี่เดฟพูดจริงหรือเปล่านะครับโอเคครับซึ่ง โดยเนื้อหานะครับโดยเรื่องราวคุณจอห์นนี่เดฟเนี่ยผมเชื่อว่านะครับคนจำนวนไม่น้อยนะครับก็มีหมอดูนักทำนายนะครับเป็นที่พึ่งหลัก ใหญ่ๆเลยนะฮะโอเคไหมถามก่อนนะฮะลองตอบไป2วินะฮะคุณเป็นคนนั้นหรือเปล่านะครับเป็นไม่เป็นไม่สำคัญนะครับแต่คุณก็ต้องดูนะครับคุณอาจไปหาเขาเพื่ออะไรครับเพื่อถามว่าชีวิตคุณจะร่ำรวยไหมนะฮะผมว่าเป็นคำหนึ่งเนี่ย สองคำถามนะครับที่คนจะไปถามหมอดูก็คือว่าจะมีคู่วันไหนจะเจอคู่วันไหนจะแต่งงานวันไหนแล้วก็จะรวยไหมนะครับอันนี้มีคำถามสุดฮิตเลยนะครับ ก่อนจะจ่ายเงินให้เขาไปนะครับเป็นหลักร้อยเนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าคุณจ่ายค่าหมอดูเนี่ยบางทีผมก็ อดคิดไม่ได้นะครับว่าถ้าหมอดูนะครับทำนายว่าคุณจะยังไม่รวยล่ะ คุณจะทำอย่างไรจะนั่งเศร้าต่อไปหรือหาทางรวยให้ได้ฮะ หลายๆคนก็อาจจะเลือกข้อหนึ่งนะครับก็คือว่าคงไม่รวยหมอดูก็บอกไม่ไปที่ไหนก็ไม่รวยสุดท้ายคุณไม่ทำอะไรฮะจมตัวเองตายหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องตอบตรงว่าคงไม่ใช่นะครับก็ลองถามตัวเองดูนะฮะตอนนี้หมอดูบอกเฮ้ยคุณเนี่ยไม่มีทางรวยคุณไม่รวยหรอกคุณจะเชื่อหมอดูหรือเปล่าครับ ทั้งที่ช่องทางในการมีงานนะครับหรือการรวยเนี่ยมันมีอยู่ นะครับลองมาคิดดูเนาะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากให้คุณนะครับเห็น คำทำนายเนี่ยเป็นประกาศสิทธิ์ คุณเองก็ ต้องนะครับ พูดใช่สิคุณต่างหากนะครับคือผู้ที่กำหนดชะตาชีวิตตัวเอง ผมพูดถูกไหมครับ คือวันนี้ชีวิตจะไปต่อหรือชีวิตจะหยุดเนี่ยตราบใดก็ตามที่คุณยังสามารถเดินเองได้คุณยังมีสองแขนสองขานะครับมีสมองที่ปกติ ผมว่าคุณต่างหากที่เป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง ถ้าคุณอยากประกอบอาชีพนะครับคุณก็ต้องพยายามเรียนรู้ฝึกฝนให้มากพอแล้วคุณก็จะได้ สมใจนะครับได้ทำอาชีพที่สมใจนะครับที่อยากทำคุณก็ต้อง พยายามต่อไปนะครับหากคุณต้องอยากทำอะไรนะครับคุณก็ต้องลงมือทำอย่างจริงจัง นะฮะจริงจังครับคำทำนายเนี่ยทักเนี่ยมักเป็นประโยชน์ในแง่ที่เตือนเรานะครับไม่ประมาทกับชีวิตเพราะคำทำนายมันมีสองแง่เสมอครับ ไม่ดีก็ร้ายนะฮะถูกไหม ไม่ดีก็ร้ายนะครับหากมันออกมาร้ายก็ให้ระวังตัวครับแต่อย่าถึงขั้นแบบระแวงนะ กลัวนะครับหม่นหมองชีวิตเนี่ยจะทำให้คุณเป็นลบมากขึ้นนะครับก็แค่ให้ระวังครับไม่ประมาทกับชีวิตตัวเองเนาะหากออกมาดีก็อย่าชะล่าใจครับ บางคนบอกโอ้ชีวิตนี้จะมีธุรกิจดีๆจะเจอเจ้านายให้โอ้โหมีแต่คนมาสนับสนุนคุณก็อย่าคิดว่าเฮ้ย ไม่ต้องทำดีเดี๋ยวก็มีคนมาสนับสนุนไม่ใช่นะครับคุณก็ต้องทำดีต่อไปครับทำงานอย่างเต็มที่ครับ สิ่งนั้นอาจจะเกิดมาก็ได้ว่าเพราะว่าคุณจะทำงานอย่างเต็มที่ต่อไปเจ้านายคุณก็เลยจะรักสุดท้ายคุณก็อาจจะได้ คนตัวนี้เจ้านายจะเดินมาเห็นด้วยคุณทำงานเขาอาจจะสนับสนุนคุณแต่ถ้าคุณไม่ทำก็อาจจะไม่มีใครมาสนับสนุนคุณก็ได้นะครับ โอเคไหม เราก็ต้องทำดีครับทำต่อเนื่องครับพร้อมรับทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะครับหากมองอย่างเป็นกลางนะครับคำทำนายนี่ก็จะเหมือนกับข้อมูลการคาดคะเนอย่างหนึ่งนะครับเราจึงควรที่จะมีความคิดนะฮะหรือถ้าพูดง่ายๆคือก็ต้องฉลาดในการที่จะบริโภคข่าวสารข้อมูลนะครับในเรื่องของคำทำนายและข่าวต่างๆนะครับก็ไม่ต่างจากการที่เรารับฟังข่าวนะฮะพูดถึงคำทำนายนะครับ เวลาที่เราอ่านข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์นะฮะหรือ ข่าวที่มาจากFacebook YouTube นะฮะหรือว่าตอนนี้มี TikTok ด้วยเนาะผมว่า TikTok ตอนนี้ก็เร็วนะครับหรือข่าว ต่างๆนะครับ เราก็ต้องควรจะอ่านสารทั้งหมดนะครับแล้วก็ไตร่ตรองดีๆหลายคนเองผมบอกว่าชอบอ่านแต่หัวพาดหัวข่าวแล้วก็ไปเม้นครับบางคนไม่ได้ดูแม้กระทั่งหัวข่าวเลยนะซึ่งมันก็อย่างที่บอกนะฮะพอคุณอ่านแค่ 7-8 บรรทัดซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นการตลาดนะบางทีเนี่ยเขาเขียนหัวมาเพื่อให้มันแบบเฮ้ย ดูที่คุณแบบอยากด่าอยากเม้นนะฮะเพื่อทำให้คอนเทนต์เขาเนี่ยมันมีคนเม้นมากขึ้นเขาก็จะแบบเฮ้ยดูไกลว่า Facebook ก็จะบอกเฮ้ยมีคนสนใจคอนเทนต์นี้มากขึ้น มันก็จะดึงหน้านี้ขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องควรจะอ่านในเนื้อหานะครับด้วยแล้วก็ไตร่ตรองในเนื้อหาดีๆครับก่อนที่จะเชื่อมันลงไปไม่ใช่อ่านหัวข้อหัวก็เรียกว่า
คำเปยปั๊บโอ้โหจัดเลยคิดว่าเป็นอย่างนั้นเลยทั้งที่เนื้อหามันอาจจะไปตรงข้ามนะครับหรือคำพูดนั้นอาจจะแค่พูดไปอย่างนึงนะฮะเหมือนขึ้นมาว่า นะฮะคนนี้ไม่ดีจริงๆนะครับคำว่าไม่ดีจริงก็อาจจะไปแค่ไม่ดีจริงๆคืออะไรครับกินเยอะจริงๆแต่จริงไม่ไรครับไปสนับสนุนไปกินช่วยร้านเพื่อนอย่างเงี้ยครับเห็นไหม กินเยอะกินล้างผลาญจริงๆเลยครับไปซื้อข้าวไปกินครับแล้วก็จ่ายเงินตามปกติใช่ไหมฮะไม่ได้กินไม่ได้อะไรเลยนะฮะเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับหรือคนรวยนะฮะหรือคนที่ประสบความสำเร็จหน้าที่การงานเนี่ยนะครับเขาก็จะฉลาดนะครับแล้วก็คิดครับ คิดในเรื่องของการรับข่าวสารนะครับในเรื่องของการเชื่อในสิ่งต่างๆนะครับก็จะมีการกลั่นกรองก่อนนะครับกรองข้อมูลต่างๆนะครับมาสร้างให้เป็นประโยชน์กับตัวเองถูกไหมคือคำทำนายเนี่ยดีไหมครับก็ผมว่าดีนะการคำทำนายที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับมันดีที่ว่าโอเคถ้ามันดีก็คือเราก็โอเคและสบายใจแล้วก็ทำต่อไปอย่างมีกำลังใจใช่ไหมครับอย่าหยุดนะก็คือทำต่อไปแต่ถ้าสมมติว่าเขาบอกเอ้ยไม่ดีไม่เป็นไรเราก็ระวังแต่อย่าระแวงอย่าหวาดกลัวนะครับเพราะผมเชื่อว่ามันไม่มีอะไรยากครับมันแค่เราทำไปต่อเนื่องนะครับความดีเนี่ยมันไม่มีใครเห็นครับแต่เราเห็นครับถ้าเราทำแล้วมีความสุขจงทำต่อไปครับทำแล้วไม่เดือดร้อนใครก็ทำต่อไปครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่ดีนะครับโอเคไหม นะครับเพราะแน่นอนนะฮะผมว่า ในเรื่องข่าวสารเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกครับก็จะหมายรวมถึงคำทำนายไปจนถึงข่าวสารนะฮะสิ่งสำคัญคือคุณต้องรับรู้ข่าวสารไม่ใช่เป็นเหยื่อเชื่อ นะครับ ในข่าวสารที่ไม่รู้ว่าเท็จหรือจริงคุณเชื่อใน2บรรทัด3บรรทัดเชื่อแค่ประโยคไม่กี่ประโยคสิ่งสำคัญคุณต้องเป็นผู้รับสารไม่ใช่เป็นเหยื่อนะครับย้ำอีกครั้งหรือถูเบาไปนะครับคุณต้องตระหนักเสมอนะครับว่าคุณมีเป้าหมายคืออะไรหากมันคือความร่ำรวยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับในความฝันของคุณคุณควรนะครับเอาข้อมูลนะครับมาช่วย ในการสร้างโอกาสทางการทำเงินนะครับสร้างโอกาสทางอาชีพนะครับเอาข้อมูลมาพัฒนาทีมงานเอามาพัฒนาองค์กรนะครับหากมันคือความร่ำรวยหรือแนวทางที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จคุณควรเอาข้อมูลนะครับมาช่วยสร้างโอกาสทางการเงินนะครับหากข่าวบอกว่าหุ้นตัวนี้ขึ้นคุณเราก็ควรจะตรวจสอบก่อน ไม่ใช่เฮ้ยตอนนี้หุ้นบริษัท A ขึ้นโอ้โหไปซื้อเลยนะครับแต่ไม่ได้ตรวจเลยว่าจริงหรือเปล่านะขึ้น ตอนนั้นตอนนี้หุ้น A ขึ้นแต่ข่าวบอกอ๋อขึ้นเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วเอาจบเลยครับไปซื้อเดือนนี้มันตกเห็นไหมมันก็ต้องเช็คข่าวสารได้ดีด้วยนะครับหรือแม้แต่คำทำนายว่าเราจะได้ดีเพราะอาชีพนี้ก็ ไม่เลวนะฮะหากจะลองทำตามแต่เราก็ควรตรวจสอบก่อนนะครับว่าอาชีพนั้นควรทำจริงหรือเปล่าและเหมาะสมไหม และเราต้องทำยังไงถึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับหาก โอเคนะครับหากเลวร้ายก็โอเคตั้งรับครับพร้อมรับทุกสถานการณ์นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะครับ ต่อมานะฮะเรามาสรุปกันดีกว่านะครับเรื่องหาวันนี้ว่า ยุคนะครับนี้นะฮะข่าวสารนี่มันมากมายนะครับถาโถมมานะครับมาจากช่องทางหลายช่องทางเลยนะฮะตอนนี้ก็บอกว่าเราเสพข่าวออนไลน์มากกว่าข่าวทีวีเนาะบางทีดูทีวีต้องดูออนไลน์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรับสื่อได้ง่ายขึ้นข่าวสารเราจะรับมากขึ้นเพราะฉะนั้น แล้วก็การทำนายทายทักโหง่ายมากขึ้นครับวันนี้คุณแทบจะบอกโหดูมีคลิปหมอดูมาให้ดูตลอดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นบางครั้งนะครับคำทำนายชะตาของเราเนี่ย ก็อาจจะถูกนะครับโดยหมอดูชื่อดังโดยที่เราเองก็ไม่ต้องร้องขอด้วยซ้ำนะครับจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราควรจะตั้งสตินะครับรับรู้อย่างฉลาด คุณจะเป็นนะที่จะต้องปฏิเสธข้อมูลทั้งหลายที่ ไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายนะครับจงเสพข้อมูลนะครับไตร่ตรองกองข้อมูลและทำให้ข้อมูลนั้นเป็นประโยชน์กับคุณนะครับเป็นประโยชน์ด้านนี้ไหนเอาไปพัฒนาตัวเองครับ2เรียนรู้ไว้ครับเพื่อให้เราระมัดระวังนะครับในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าข่าวดีหรือข่าวร้ายนะครับคำทำนายนี่นะครับ แบบไหนที่คุณก็สามารถที่ทำให้ลูกน้องชั้นยอดของคุณทำเงินได้เหมือนกันนะครับโอเคไหม แค่คุณปรับตัวครับใช้มันเกิดประโยชน์ครับคำทำนายเราอยากได้คำทำนายที่ดีครับแต่แน่นอนครับดีไม่ดีในชีวิตครับมันคือสิ่งแวดล้อมที่เข้ามาแต่ชีวิตคุณจะดีไม่ดีนั้นจะรุ่งไม่รุ่งนั้นขึ้นอยู่ที่ตัวคุณครับตราบใดที่คุณยังทำอยู่ตราบใดที่คุณยังเดินหน้าไปอยู่ชีวิตคุณจะดีขึ้นทุกวันเพราะณขณะนี้คุณยังทำอยู่ครับแต่ขณะเดียวกันผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคำทำนายเนี่ยบางทีเราก็เชื่อไว้ครับการเรียนรู้ผมเป็นคนคนหนึ่งนะครับที่ชอบเรียนรู้เรื่องของการทำนายเพราะผมเชื่อมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะมันทำให้เราสามารถที่จะเข้ากับคนได้ง่ายขึ้นเราจะเหมือนรู้เขารู้เรานะก็เราดูไว้ครับระวังครับอันไหนที่มันดีโอเคเราไม่หลงละเลงนะครับแล้วก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดครับเรียนรู้ให้มากที่สุดคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับโอเคนะครับ EP นี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวติดตาม EP ถัดไปนะครับในหลักการที่15นะฮะจะเป็นหลักการอะไรนั้นก็ฝากติดตามในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ